ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตัวไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผมได้ควันตัวให้ต่อปารีสไปในราคาปอปอนะครับได้ได้ย้ำเพิ่มอีกหนึ่งราคานะครับได้ใส่ราคาเสมอไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมปารีสเอาชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสี่วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมดสามตัวนะครับกินเต็มได้บวกมาทั้งหมดสามตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่องสามวันติดๆเลยนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างโรเซนบอร์เจอ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับโรเซนบอร์อยู่อันดับที่สองของลีกนะครับส่วนออสโลอยู่อันดับที่สิบห้าของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าออสโลเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเฟรดริกสตัตมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ดูพอใช้ได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างออสโลสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้วาเลเรนกาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์จะไม่บอบสี่สามสามนะครับตัวหลักๆก็จะมีมุตตาฟาไซดานไอเวอร์ฟอสซัมและก็โนอาซาซานะครับส่วนทีมเยือนอย่างออสโลจะไม่บอบสี่ห้าหนึ่งนะครับนำทัพมาโดยอามินโนนี่โรบินรัตและก็มูซานาจีนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโรเซนบอร์เปิดราคามาต่อหนึ่งลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์มากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้โรเซนบอร์ดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูแล้วมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อโรเซนบอร์ไปในราคาหนึ่งลูกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อโรเซนบอร์ไปในราคาหนึ่งลูกนะครับผมมองให้อยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ